วันนี้ผมจะพาไปชมร้านปลาหมอรุ่นเดอะร้านหนึ่งที่อยู่ในซอยหลืบๆลับๆณเวลานี้ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้สนใจปลาหมอแบบจริงๆจังๆจริงๆเนี่ยอาจจะเดินมาเจอด้วยความบังเอิญหรืออาจจะไม่เคยเห็นร้านนี้เลยก็เป็นได้ ถามว่าไปยากไหม ไม่ยากนะ แต่แค่เราจะเดินไปไม่ถึงแค่นั้นเอง ช่วงก่อนที่จะถึงมีซอยเต็มไปหมดเลย ผมเดินช่วงแรกนะ หลงกระจาย เดินไม่ถูก กลับบ้านไม่ถูก แล้วทำไมถึงเรียกรุ่นเดอะนะหรอ เพราะร้านปลาหมอร้านนี้เป็นร้านปลาหมอรุ่นแรกๆที่มีในตลาดสัตว์เลี้ยงจตุจักรยังไงล่ะ ร้านที่ไปในวันนี้ตั้งอยู่ที่โซน D ซอย 7 นะ ย้ำว่าซอย 7 ไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็แล้วแต่เพราะว่ามันสามารถเดินมาได้หลายทิศทางมากเลย เราก็แค่มาถามว่าโซน D ซอย 7 ไปทางไหน แค่นั้นเลย ส่วนทางที่ผมเดินมาผมออกมาจากตึกมิสจตุจักร แล้วก็เดินตรงออกมาเลยจุดสังเกตง่ายๆ เราเห็นร้าน Dog Country Cafe ปุ๊บ เราเลี้ยวขวาออกมา แล้วก็ตรงเลย แล้วก็เงยหน้ามองข้างบนมันจะมีซอยเขียน ซอย 10 ซอย 9 ซอย 8 พอถึงซอย 7 เราก็เลี้ยวขวาเข้ามา ตรงยาวไปจนเกือบสุดทาง ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ มีตู้2ใบอยู่ด้านหน้า หรืออาจจะมีคนนั่งหล่อๆอยู่คนนึง ไม่ก็มีเก้าอี้สีเขียวอยู่ตัวถึง2ตัว และนี่ก็คือร้านที่ผมพามา เต้ย Cichlid ยังไงล่ะ ทุกคนคงเห็นหน้าปกคลิปกันหมดแล้วแหละ แต่ผมทำเพื่อบอกทางนิดๆหน่อยๆ มาเริ่มที่ตู้แรกกันเลยดีกว่า น้องมีชื่อว่า Acharisti Heckelii สร้างชื่อขึ้นมาแกล้งกันชัดๆเลย หรือที่เรารู้จักกันในนามน้องเฮกเคลนั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสีปกติของเจ้าเฮกเผือกที่หลายๆคนชอบ เนื้อตัวน้องเขาจะออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลหม่นๆหน่อย มีมุกสีเขียวเป็นประกาย และมีสีส้มที่ใบหน้าลากยาวไปแล้วแต่ตัวเลย ตรงกลางลำตัวมีจุดด้วย ตัวต่อไปที่เห็นขาวๆเนี่ยชื่อ Nandopsis haitiensis หรือจะเรียก Black Nasty หมอไฮติ หมอเฮติ ใครอยากเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะครับ เพราะชื่อยากมากเลย ลักษณะเด่นของน้องก็นี่แหละครับ สีขาวสีดำ บางตัวก็จะดำเยอะกว่า บางตัวก็จะขาวเยอะกว่า ก็แล้วแต่นะ หัวเขาสามารถโหนกออกมาเป็นลูกๆได้เลย ใครที่อยากเอาไปเลี้ยงเนี่ย ข้อควรระวังเลยถ้าได้ตัวเล็กๆไปก็ท้องอืดง่ายอย่างเดียวเลย ไปดูตัวต่อไปดีกว่า เจ้าตัวนี้เป็น crossbreed ซึ่งไม่แน่ใจว่ามาจากอะไรบ้าง อาจจะมี Red Devil ละหนึ่ง แต่ไปผสมกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ถ้าจะเอาลักษณะนิสัยโดยตรงของ Red Devil เลยเนี่ย จะมีความดุค่อนข้างสูงมากๆเลย อาจจะต้องระวังในการเอาไปเลี้ยงกับปลาอื่นสักหน่อย ถ้ามีพื้นที่ในตู้ไม่มากพอหรือมีจำนวนปลาไม่มากพอเนี่ย ก็เลี้ยงเดี่ยวไปเลยนะ จะได้ปลอดภัยหายห่วง เจ้าตัวแบนๆนี้ชื่อ Paretroplus minarambo หรือที่เราเรียกกันว่าเจ้ามีนาแรมโบ้นี่แหละ ตัวน้องเขาจะมีความคล้ายปลาทะเลมากๆเลย ตัวแบนๆ ขอบสีแดงๆ ตัวสีเทาๆ เวลาเลี้ยงเป็นฝูงสัก 4-5 ตัวขึ้นไปเนี่ย จะสวยมากๆเลย แต่ถ้าใครอยากเอาไปเลี้ยงกับปลาอื่นเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าน้องเป็น fin nipper ชอบงับงับแทะแทะครีบปลาอื่นมากๆเลย วันหนึ่งครีบหายอะไรเงี้ย ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อ Paradelaps fenestratus น้องเขาก็คือเฟเนสนี่แหละครับ เราก็จะรู้จักกันในภาพของ Marble Fenes กับ Pink Fenes ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่เฮียบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นสายแท้ หัวของน้องเขาเนี่ยก็จะออกสีชมพูเข้มสดๆเลย อาจจะไปถึงแดงเลยก็ได้ เนื้อตัวก็จะสีเขียวๆหน่อย มันก็จะต่างกับเจ้า Marble ที่เป็นลายหินอ่อนต่างๆนะ ส่วนนิสัยเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะ soft กับพวก Marble หน่อย พวก Marble มันชอบแทะ ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อ Oscura heterospila อ่านชื่อไปแต่ละตัวก็รู้สึกตลกตัวเองมากเลย เพราะว่าอ่านไม่ค่อยซัดสักเท่าไหร่เนาะ เจ้า Hetero เนี่ยส่วนตัวผมชอบสีเขามากเลยนะ feeling มันเหมือนกับขาวสลับดำเลย แต่ความจริงคือมันไม่ใช่สีขาวนะ แต่ถ้าเรามองในเวลาที่น้องเขา heat หรือผสมพันธุ์น่ะ สีเขาจะขับมาเด่นชัดมากเลย เหมือนอย่างตัวในตู้เนี่ย สามารถสว่างขึ้นได้อีกเยอะเลยนะ ถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะ ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวนี้ชื่อ Heristicapentis หรือที่เราเรียกกันว่าปลาหมอเท็กซัสนั่นแหละครับ ลักษณะเด่นก็คือสีนี่แหละ ออกเขียวอมเทา แล้วก็เป็นจุดกลมเล็กๆเต็มตัวเลย มันละเอียดมากจนเราคิดว่ามันเป็นมุก แต่ความจริงคือมันเป็นเนื้อตัวของเขาเลย เขาก็เลยนิยมเอาไปทำกับปลาอื่น เพราะว่าอยากให้ปลาอื่นมีสีสวยมากขึ้น อย่างเช่นพวกนกแก้วเท็กซัสอะไรแบบนี้ เรื่องรายละเอียดเชิงลึกในการเพาะพันธุ์เนี่ยผมไม่ทราบนะ อยากรู้ลองไปถามร้านปลาหมอดู มาที่เจ้าตัวนี้ต่อเลย ตัวนี้เนี่ยคือเมรานูลัส เป็นหนึ่งในตระกูลของซินสไปลัมนี่แหละครับ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือหัวที่แดงแล้วก็ท้องที่ดำมากๆเลย แต่ในคลิปที่เห็นอยู่ตอนนี้น้องเขาอาจจะแอบถอดสีนิดนึง ท้องก็เลยไม่ค่อยดำมากให้ได้เห็น น้องเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมรู้สึกว่าตัวผมเองนั้นชอบมากๆเลย ความสวยอยู่ในอันดับต้นๆตั้งแต่ผมเลี้ยงปลาหมออเมริกากลางมาเลยแหละ ใครที่มีบ่อใหญ่ๆเนี่ยลองเอาไปเลี้ยงดูก็ได้นะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยโตได้ใหญ่มากเลยเกินไม้บรรทัดหนึ่งเลยนะ และความสวยของเขาเนี่ยจะเปล่งประกายออกมามากๆเลย ส่วนตัวที่เห็นอยู่ในตู้ตอนนี้เป็นน้องผู้หญิง ใครที่อยากซื้อทั้งน้องผู้หญิงกับผู้ชายไปลองเพาะพันธุ์เนี่ยก็ได้ แต่ไม่รับประกันความปลอดภัยนะ ต้องลองดูนะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็คือ นกแก้วเท็กซัส ที่ผมบอกว่าเขาจะเอาเจ้าเท็กซัสไปเข้ากับนกแก้วเห็นไหม เป็นแบบนี้เลยนะ เจ้าตัวนี้คือ Hemichromis bimaculatus หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแรมแดง มาในรูปแบบ short body ด้วยนะ เป็นตัวสั้นๆ กลมๆ เป็นบอลลูนเลย วันหนึ่งสีเขาก็จะแดงแป๊ดแสบตา มองไปนี่ตาแทบบอดเลย มาถึงตัวที่ชอบก่อร่างสร้างเรื่องให้ผมมากๆเลย น้องคือ Amphilophus labiatus หรือที่เรารู้จักกันในนาม Red Devil นี่แหละครับ น้องเป็นปลาที่สวยมากเลยนะ แต่ก็ดุเดือดมากเช่นเดียวกัน ส่วนตัวในกล่องเนี่ยก็คือ Paratilapia sp andaba หรือที่เรารู้จักกันก็คือ Poleni จุดใหญ่ น้องเขามีความเท่ความคมเข้มมากๆอยู่ในตัวเลยนะเจ้าตัวนี้ ใครที่ชอบสีที่มัน dark ๆมืดๆหน่อยอ่ะ ตัวนี้เหมาะมากเลย เวลาเราปิดไฟเนี่ย เราก็จะเห็นจุดรอบๆตัวเขาเลย แต่ถ้าจะให้สวยที่สุดเนี่ย เปิดไฟไว้สลัวๆหน่อย และนี่คือเจ้า Red Devil อีกหนึ่งตัว จากที่ค้างไว้เมื่อกี้ ว่าทำไมผมถึงบอกว่าน้องดุเดือด ผมเคยมีประสบการณ์เลี้ยงเขารวมไว้กับปลาเยอะๆเลยนะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือไม่มีปลาชนิดไหนเลยสู้เขาได้ เวลาตีกันเนี่ย ปลาตัวอื่นนี่คือยับเยินไปหมดเลย ส่วนตัวเขาเองเนี่ย โอ้โห เนียนกริบไม่มีแผลเลย อย่างมากก็ครีบมีรอยฟันขบหนึ่ง หรือไม่ตัวก็มีจ้ำสัก 1-2 จุดแค่นั้นเอง โหดจริงๆ เจ้าตัวเนี้ย มาถึงพี่เบิ้มอีกหนึ่งตัวในร้านนะตอนนี้ Synthelistibocotti พี่โบคอตติเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สามารถโตได้ใหญ่เบิ้มเลยนะ ไม่ต่างจากเมรานูลัสเพอร์ซี่หรืออะไรอย่างนี้เลยก็คือเป็นพี่เบิ้มแห่งปลาหมอเลยแหละ ใครที่ชอบสีเหลืองๆเนี่ยพี่โบก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เหมาะสม แต่ตอนนี้อาจจะเพราะว่าที่มันอาจจะแคบไปนิดนึงกับผมเอากล้องมือถือไปแปะไว้หน้าตู้ เขาก็เลยแอบกลัวหน่อยๆ เพราะว่ามีสิ่งแปลกปลอมมาแปะไว้ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นความสว่างที่สว่างขึ้นมาหน่อย แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบเหลืองมากๆจนถึงที่สุดที่เขาจะเป็นไปได้นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยที่เห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะ มีครีบที่ไม่สมบูรณ์อยู่จุดจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะตรงนี้ตอนนี้ก็เลยเป็นราคาเซลล์อยู่เฮียบอกมาแบบนี้นะ ยังไงเดี๋ยวผมลองขึ้นเพจให้ลองทักหาเฮียเองเลยดีกว่า น้องตัวที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้คือ Parachromis motaguensis ตามจริงลักษณะเด่นของปลาสายพันธุ์นี้ มันจะตกไปอยู่ที่น้องผู้หญิงหมดเลยนะ เพราะว่าน้องผู้หญิงอ่ะเขาจะสีแดงแล้วก็เข้มมากเลย ลวดลายบนลำตัวเนี่ยจะตัดกันชัดเจนมากต่างกับน้องผู้ชายที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ รอบตัวเขาจะดูเหมือนมีมุกเคลือบเต็มเลย ส่วน ที่ผมจะมานำเสนอตัวต่อไปเนี่ย เราจะได้เห็นน้องผู้ชายในรูปแบบที่สีค่อนข้างสวยแล้วก็สดกว่าปกติมากๆ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ ผมถามเฮียแล้วเฮียบอกว่าเป็นน้องผู้ชายเพราะว่าน้องเขามีมุกเคลือบเหมือนน้องผู้ชายตัวเมื่อกี้เนาะใครที่สนใจเนี่ยก็ลองทักไปหาเฮียได้เหมือนเดิมเลย แต่ผมไม่รับประกันนะว่าน้องจะยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อย ส่วนในกล่องด้านบนทางขวาเนี่ยคือ Escondido แต่เขามาในตระกูลเดียวกับเท็กซัสเลยนะ แล้วทางซ้ายก็คือ Polleni ที่ผมเรียกแอนนาบ้าว่า Polleni จุดใหญ่ก็คือมาจากตัวนี้นี่แหละ แต่แค่มีจุดที่ห่างและใหญ่กว่า มาที่ตัวนี้เลย ตัวนี้คือ Pink Fenestratus ตอนผมตัดอยู่ผมก็งงทำไมผมถึงไม่เอาตัวสีชมพูเนี่ยไปรวมกับเจ้าสายแท้ข้างหน้า แต่ก็ไม่เป็นไรมาอธิบายหนึ่งที เจ้า Pink Fenes เนี่ยก็คือสายที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก Fenestratus ปกติทำให้สีมันดูนวลตาขึ้น สีสดขึ้น ดูแปลกใหม่มากขึ้น และก็อาจจะมีความดุที่เพิ่มขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเขาไป crossbreed มาไปไฮบริดกับสายอื่นๆมา ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาไฮบริดกับสายไหนมา ก่อนที่จะมาเป็น Pink Fenes นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เห็นอยู่นะตอนนี้เลยคือตัวใหญ่ใกล้ๆกันเลย ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ pattern แล้วว่าเราชอบสีไหนแนวไหนแค่นั้นเองถ้าสนใจ และนี่ก็คือเจ้า Polleni อีก2ไซส์ที่มีอยู่ในร้านเฮียตอนนี้ ก็คือตัวทางซ้ายเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวทางขวา ที่ผมถ่ายมาซ้ำๆเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูว่ามีปลาอะไรบ้าง ชนิดนี้มีกี่ตัวเผื่อทุกคนอยากจะเลือกดู ส่วนเจ้าตัวที่เห็นหัวชมพูชมพูนี่ชื่อ Bifasciatus Rio Candelaria ลักษณะเด่นๆเลยก็คือหัวสีชมพูนี่แหละครับ พอมันโตขึ้นอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ หัวก็จะชมพูจนเข้มเลย แล้วตัวก็จะมีสีเหลือง มีแถบสีดำปาดเป็นเส้นเลยเห็นไหมไปถึงโคนหาง ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นน้องผู้หญิงของสายพันธุ์เมื่อกี้เลยก็คือ Bifasciatus Candelaria นี่แหละครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยจะติดตัวสั้นๆนิดนึงนะเห็นไหมลายที่หางเขาก็จะดูเหมือนคดๆ แต่ตัวเขาก็น่าจะไม่ได้เบี้ยวอะไรเท่าที่ผมดูมาใช่แล้วก็มีอีก1ไซส์ในร้าน ตอนนี้ก็คือในร้านมีอยู่ 3 ตัว ไซส์ก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะหน่อย ถ้าเทียบกับตัวแรกนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็มาในร่างคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันเลยก็คือหัวชมพูตัวเหลือง เจ้าตัวนี้ชื่อ Bifasciatus Rio Chacamac เจ้าตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆ ถ้าเทียบกับสายพันธุ์เมื่อกี้นะ สีเขาจะสดกว่าเข้มกว่าทั้งสีชมพูทั้งสีเหลืองเลย แล้วก็จะมีสีดำที่เป็นป้าน ไม่ได้เป็นขีดลากไปถึงโคนหางแหละ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆที่ครีบกระโดงด้านบนนะเห็นไหม อาจจะโดนกัดมา ก็เลยเหลือเท่านี้นะมาที่ตู้นี้กันที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็คือ Biface Rio Chacamac ที่เป็นรุ่น baby เป็น youngster นะ ใครที่ไม่อยากได้ตัวใหญ่ๆแบบเมื่อกี้เนี่ย ก็ซื้อตัวเล็กได้ราคาก็จะขึ้นลดหลั่นไปตามไซส์เลย แล้วก็จะมีอีก 2 ตัวในตู้นี้นี่ครับตัวนี้ทางซ้าย ตัวนี้คือโดวี่ใครที่อยากได้ปลาที่ดุดุโหดๆเนี่ย ตัวนี้เหมาะสมมากๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กำลังเซลล์อยู่ตอนนี้เลยก็คือซาวินี่ตัวตรงกลางที่อวบๆอ้วนๆตัวตรงนั้นแหละ ในราคาที่ค่อนข้างถูกเลยนะ ถ้าเทียบกับไซส์นะเลี้ยงนานมากเลยตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะ เพราะว่าน้องผู้หญิงจะสีเหลืองสดมากเลย ตัวนี้คือ Placidochromis phenochilus ก็คือปลาที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ แต่ตัวเนี้ยจะมีปัญหาที่ตาขวาเล็กนิดนึง แต่กระเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะ เห็นไหมในคลิป ส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ดูตัวที่เราชอบดีกว่า ตัวนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง กระที่ขึ้นตามลำตัวเนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่ ราคายิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยที่ขึ้นตู้ฟอร์มในร้านเฮียตอนนี้นะ ส่วนในตู้อื่นๆน่ะก็จะมีไซส์ที่เล็กลงไปอีกบ้างอาจจะต้อง มองหาดูเผื่อเจอนะ ส่วนเจ้าตัวนี้คือ Protomelas sp Spilonotus Tanzania เป็นกลุ่มปลาแอฟริกันเหมือนที่เราเรียกปกติหลายๆสายพันธุ์ก็จะเรียกว่ารวมๆว่ามาลาวีใช่ไหม เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งให้เลือกซื้อสีน้องเขาสวยมากเลยนะ ท้องสีเหลืองครีบล่างสีเหลืองครีบบนสว่างแล้วก็ตัวสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็มีลายๆด้วย ตัวสีเหลืองที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยชื่อ Aulonocara baenschi คราวนี้กลายเป็นหน้าสีน้ำเงินแล้วก็ตัวเหลืองแทนแล้ว ผมก็เพิ่งรู้เลยว่าชื่อของสายน้องๆมาลาวีเนี่ยแบ่งออกเป็นอีกหลายสายเยอะมากดูจนงงเลยตอนที่นั่งตัดคลิปอยู่เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกวีเหลืองวีแดงวีน้ำเงินนะครับ ดีแล้วง่ายดีไม่ต้องสับสนอะไรมากด้วย มาที่อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ติดผ้าพันคอสีเหลืองด้วยนะ ชื่อ Aulonocara Maulana Bicolor โอ้โห ชื่ออย่างเท่เลย สรุปรวมๆแล้วสวยทุกสายพันธุ์เลย น่าเลี้ยงทุกสายพันธุ์เลย แต่ถ้าใครสนใจเจ้า3ตัวนี้ก็ มาจับจองกันได้ครับ ไปดูตู้อื่นกันดีกว่า ตัวที่เราเห็นหัวแดงๆ หน้าแดงๆ เหมือนโดนต่อยมาเนี่ยครับ เขาคือ Rotkeil Red Shoulder Severum หรือที่คนทั่วไปที่เลี้ยงเซเรียกว่าเซคอแดงนี่ครับ ไม่ต้องไปเรียกให้มันยากหรอกเนาะ ส่วนอีกตัวที่สีฟ้าๆเป็นแถบๆน่ะ ชื่อ Cyphotilapia Frontosa Blue Samoba นะ สวยมากเลยเจ้าตัวเนี้ย น้องเป็น top tier ของ frontosa เลยแหละ ใครที่อยากจะเลี้ยงเซกับ frontosa ด้วยกันเนี่ย อาจจะต้องคิดนิดนึงนะ ว่าเราจะคุมอุณหภูมิภายในตู้ให้อยู่ในอุณหภูมิที่คงที่และไม่สูงเกินไปได้ไหม เพราะว่าเขาอยู่ต่างที่กันนะ ตัวหนึ่งอยู่เขตร้อนตัวหนึ่งอยู่น้ำเย็น ตู้นี้ก็จะมีปลาเล็กรวมๆกันอยู่แล้วถึง 5 ชนิดเลยนะ เริ่มที่ชนิดแรกดีกว่า Altolamprologus Compressiceps Black Kipili ก็คือตัวนี้เลย ตัวที่ผมวงไว้ ตัวที่ 2 Neolamprologus Helianthus ก็คือตัวนี้เลยเจ้าแซงเซลเหลืองนั่นเอง ต่อไปอีก Lamprologus Speciosus ก็คือหมอหอยที่ต้องเลี้ยงในหอยยังไงล่ะ ต่อไปเป็นตระกูลของ frontosa นะ ก็จะมี Cyphotilapia frontosa Blue Kipili ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวที่ติดมาอีกตัวหนึ่งคือ Black Widow ก็คือตัวที่ใหญ่ๆนี่เลย ส่วนตัวสุดท้ายที่มีอยู่ในตู้นี้เนี่ย คือ Ophthalmotilapia ventalis ก็คือตัวนี้รู้สึกว่าเฮียจะบอกว่าเป็น Bright Blue ด้วยนะ แสดงว่าสีฟ้าต้องสว่างมากๆแน่เลย ผมไปค้นหารูปจากอินเทอร์เน็ตค้นหาชื่อมาเนี่ย น้องสวยมากเลย ตัวสีฟ้าสว่างแต่เหมือนจะเลี้ยงยากน่าดูเลยแหละ ส่วนตัวนี้ก็จะมี Achiresti Albino Heckelii ก็คือ Heckelii เผือก กับ Microgeophagus Ramirez ก็คือน้องแรม7สีของเรา แล้วก็มี Geophagus Steindachneri ก็คือเจ้าฮอนเด้ แล้วก็จะมีเจ้าตัว Bright Blue จากตู้ที่แล้ว ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยอีกตัวหนึ่ง แต่ผมอะไม่รู้ราคาเจ้าตัวเล็กตู้นู้น เดี๋ยวไว้ต้องลองถามเฮียกันดูนะ เฮียบอกว่าเจ้าฮอนเด้ที่เหลืออยู่ที่ร้านตอนนี้เนี่ย สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าคนอยากได้ไปดูสภาพแล้วรับได้ ก็รับน้องไปได้เลย แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อ Cichlasoma festae หรือที่เราเรียกกันว่า Red Tailor หรือคนปกติทั่วไปเรียกเฟสเต้ เจ้าน้องตัวนี้สวยมากเลยโดยเฉพาะตัวเมีย feeling เขาจะคล้ายๆโมตากอนเซ่เลย ที่ว่าตัวเมียจะสีสดกว่าตัวผู้ ตัวผู้เขาเนี่ย สีจะออกเหลืองๆเขียวๆมีบ้างด้วยนะ เจ้าสายพันธุ์นี้ก็ต้องระวังเรื่องหนึ่งตอนเด็กๆมากๆเลยก็คือท้องอืดเหมือนกัน คล้ายๆกับเจ้า Black Nasty เลย แต่ว่าเฟสเต้เนี่ยเห็นตัวเล็กน่ารักน่ารักแบบเนี้ยอย่าไปลงกับปลาเล็กนะ หายหมด ตัวต่อไปตัวที่ขาวสว่างๆตาสีแดงนี่ชื่อ Stocara Molly หรือก็คือเจ้า Blue Dolphin เผือกนั่นเอง ที่เรารู้จักกันเวลาเราไปซื้อตามร้านปลาหมอมาลาวีนะ ตอนนี้ในร้านเฮียเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ 5-7 ตัวนะ ราคาเดียวกันเลย เราวนกลับมาที่ตู้ปลาอะไรกันอีกสักรอบ ในนี้จะมี Neolamprologus leleupi ก็คือตัวเหลืองๆนี่เลยที่ว่ายผ่านไปเมื่อกี้ แล้วก็มี Neolamprologus Pulcher ก็คือแซงเซล มีทั้งแบบ albino กับแบบธรรมดาเลยนะ ราคาเท่ากันเลย แล้วก็จะมี Tropheus duboisi ก็คือเจ้าตัวสีน้ำเงินที่มีแถบสีเหลืองนั่น แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Tropheus Molly Golden Kasumba เนี่ยตัวแถบๆนี่เลย ว่ายผ่านไปเมื่อกี้ หายไปเร็วมาก อันนี้กลับมาแล้วหนึ่งตัว และในนี้ก็จะมีอย่างอื่นหลุดๆมาบ้าง ซึ่งก็อยู่รวมๆกัน ลองไปดูเองก็ได้นะ อีตู้ต่อไป ตู้นี้ที่เราเห็นเด่นๆอยู่ด้านบนตอนนี้เลยอ่ะ คือ Waru Amphiacanthoides หรือก็คือวารูที่เรารู้จักกันนี่แหละ ที่เป็นนักแทะไม้นักกินผัก เพราะว่าน้องชอบมากๆเลยนะ ส่วนเจ้าตัวสีส้มๆอ่อนๆเนี่ยก็คือ Golden Severum หรือก็คือเซทองนั่นเอง แล้วก็ตัวที่เห็นว่าเป็นหัวรูอยู่ด้านหลังเนี่ย คือตัวที่เซลล์เป็นราคาพิเศษเหมือนกันนะ น้องชื่อ Hero Severus หรือก็คือ เซ Red Tiger นั่นเอง เซชนิดเนี้ยเป็นตัวท็อปของวงการคนชอบเลี้ยงเซเลยนะ คนที่ชอบเลี้ยงเซเนี่ยสักวันน่ะอาจจะต้องลอง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ตอนเนี้ยยังไม่ได้ เพราะว่าราคาน้องค่อนข้างสูงมากเลย ซื้อไม่ไหว ส่วนเจ้าผิวขาวตาแดงปากยาวตัวเนี้ยชื่อ Dimidiochromis compressiceps หรือก็คือเจ้ามาลาวีปากยาวนั่นเอง โดยปกติแล้วเนี่ย เจ้าปากยาวถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยจะชอบล่าเหยื่อนะ แต่พอเป็นเผือกแล้วก็ soft ลงมาเยอะเลย มาตู้นี้กัน ตู้นี้เอาใจสายคนชอบปลาไฮบริดหรือปลาแปลกๆเลยนะ ตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันเป็นลูกผสมกันระหว่างเซ Red Tiger กับมานาคาปรูเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียก2ชนิดนี้ผสมกันว่าอะไร <laughs> แล้วก็ราคาเนี่ยจะต่างกันไปตามไซส์เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ใหญ่สุดเท่านี้ กลางเท่านี้ เล็กเท่านี้ แล้วก็จะมีเจ้า Blue Acara ในตู้ รวมไปถึง Firemouth ข้างล่างนี้ด้วย ทั้งหมดเนี้ยก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้เลยนะ ความดุเขาก็ใกล้ๆกัน ความสามารถก็ใกล้ๆกันอยู่ได้ ส่วนตู้สุดท้ายนี้ที่เด่นที่สุดเลยก็คือเจ้าวารูตัวใหญ่นี่เลย น่าจะสัก 8 นิ้วได้เลยนะ กว่าจะถึงไซส์นี้เนี่ยเลี้ยงนานมากจริงๆ front ด้านล่างเนี่ยคือ front Blue M Pimwe นะ แล้วก็จะมีเซมานาคาปูรูหน้าแดงลายๆเนี่ยจะเป็นตัวผู้ จะมีตัวใหญ่อยู่ 2 ตัว นอกนั้นก็จะเป็นตัวเล็ก ราคาตัวใหญ่เท่านี้ ส่วนตัวเล็กเท่านี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครดูมาถึงตอนนี้ผมกราบงามๆเลย เพราะว่าตอนผมนั่งตัดต่อเนี่ย ผมพยายามหาข้อมูลจนสมองผมไหลลงไปอยู่ที่พื้นแล้ว ในคลิปวิดีโอถัดๆไปเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เอาชื่อทางวิทยาศาสตร์ของน้องปลาเนี่ยมามากขนาดนี้และ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าทดลอง แต่ถ้าชอบก็บอกผมได้นะ ผมจะได้พยายามหาเหมือนเดิม ผมก็ถือว่าได้ความรู้ในการค้นหาไปด้วย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอเดินออกจากร้านเฮียแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย